สวัสดีครับ หลังจากที่คุณครูนะครับได้ แจ้งข้อมูลผู้ดูแลผู้ใช้งานระดับสถานศึกษานะครับ และก็ส่งข้อมูลมาให้เขตพื้นที่นะครับนำข้อมูลเข้าสู่ระบบและให้คุณครูสมัคร ลงทะเบียนที่เว็บไซต์นะครับ www.deep.go.th นะครับ เพื่อให้ แต่ละโรงเรียนนะครับมีผู้ดูแลผู้ใช้งานระดับสถานศึกษานะครับในการที่จะ ดำเนินการให้ ผู้บริหารและคณะครูของโรงเรียนนะครับได้ลงทะเบียนในระบบ DEEP นะครับทุกคนนะครับเพื่อจะได้มีอีเมลนะครับไว้ใช้นะครับในระบบ DEEP เองนะครับแล้วก็เป็นบริการของ Google นะครับ ที่คุณครูสามารถ นำไปใช้ได้ตลอดนะครับ ทีนี้เนี่ยตอนที่คุณครู ดำเนินการลงทะเบียนนะครับ ก็มีการแจ้งนะครับปัญหาที่พบนะครับจากการ ลงทะเบียนนะครับวันนี้ก็จะมา ดูว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ปัญหาแรกนะครับก็คือ ปัญหาที่ขึ้นว่า ไม่สามารถสร้างบัญชี Google ได้นะครับกรณีนี้นะครับก็ให้ติดต่อผู้ดูแลผู้ใช้งานระดับเขตพื้นที่นะครับก็คือเราจะประสานงานกันในกลุ่มไลน์นะครับเพื่อแก้ปัญหาต่อไปนะครับตัวนี้ นะครับบางโรงเรียนเนี่ยมีการ เปลี่ยนชื่อโรงเรียนนะครับก็พอไปแก้ไขแล้วเนี่ยมันจะเป็นปัญหาว่าเข้าไม่ได้นะครับก็จะแก้ไขกันต่อไปนะครับ ปัญหาต่อไปนะครับก็คือ ข้อมูลของท่านไม่ถูกต้องนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมี สาเหตุมาจากนะครับ ตอนที่คุณครูลงทะเบียนเนี่ยกรอกข้อมูลนะครับไม่ตรง กับที่รายงานข้อมูลผู้ใช้งานเข้ามานะครับให้เขตเนี่ยอัปโหลดเข้าระบบไปก่อนเนี่ย ข้อมูลที่กรอกนั้นไม่ตรงกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ผู้ใช้คนนี้ครับได้ลงทะเบียนผ่านไปแล้วแล้วก็มาลงทะเบียนซ้ำนะครับก็จะขึ้น ข้อมูลของท่านไม่ถูกต้องเหมือนกันนะครับ ทีนี้อีกปัญหาหนึ่งก็คือเมื่อลงทะเบียนผ่านไปแล้วนะครับ ลงทะเบียนผ่านแต่ว่าพอจะล็อกอินเข้าสู่ระบบ DEEP เนี่ยไม่สามารถที่จะ เข้าระบบ DEEP ได้นะครับก็จะขึ้น Error นะครับ Authorization Error นะครับหรือว่า ข้อผิดพลาดในการให้สิทธิ์นะครับกรณีนี้เนี่ย สาเหตุเนื่องมาจากว่า ในตัวเบราว์เซอร์นะครับมีการล็อกอินด้วยอีเมลนะครับที่เป็น Gmail หรือว่า อีเมลอื่นนะครับที่เป็นบริการของ Google นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พอมีอีเมลอื่นล็อกอินค้างไว้เนี่ยพอจะเข้าระบบ นะ DEEP อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะ error นะครับ ก็จะเป็น บั๊กของระบบอยู่นะครับ ทีนี้มันมีวิธีการแก้ไขนะก็คือ ให้คุณครูเข้า เว็บไซต์นะครับ google.com นะครับ จากนั้นเนี่ยที่มุมขวาตรงนี้นะที่ Account ตรงนี้คลิกหนึ่งครั้งเนี่ยจะเห็นว่ามี Account ที่ล็อกอินอยู่นะครับ คุณครูก็แค่กดไปที่ ออกจากระบบนะครับ จากนั้นเมื่อออกจากระบบเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้คุณครูเข้าระบบ นะครับ www.deep.go.th แล้วก็ ล็อกอินได้ตามปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาเบื้องต้นนะครับที่คุณครูแจ้งเข้ามานะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับที่จะแนะนำนะครับ ในการป้องกันปัญหานี้ก็คือ นะให้เราเปิดเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็เปิดหน้าต่างใหม่ และไม่ระบุตัวตนนะครับ ตามขั้นตอนนี้นะครับยกตัวอย่างเนี่ยจะเปิดด้วย Google Chrome นะครับ ก็จะไปที่ จุดสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ คลิกและเลือกหน้าต่างใหม่ และไม่ระบุตัวตนนะครับ ก็จะได้หน้าต่างดำๆอย่างนี้นะครับเขาบอกว่าคุณได้เข้าสู่โหมดไม่ระบุตัวตนแล้วนะครับ วิธีนี้เนี่ย จะทำให้เวลาเราเข้าใช้แล้วนะครับ ไม่เก็บประวัติการเข้าเว็บไซต์นะครับ ไม่เก็บคุกกี้ ไม่จำการเข้าสู่ระบบใดๆนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอเราเข้าเสร็จแล้วก็ใช้งานได้ตามปกตินะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แต่จะป้องกัน การ ล็อกอินซ้ำกับ อีเมลที่ล็อกอินไว้ก่อนแค่นั้นเองนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่แนะนำนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ